มาไอ้วินมา
นะครับ
ทำการอีก มามามาสีสวยๆนี่
เอา ลูกออก แน่นอนแล้วบนตรงนึง
งามเลยจ้ะ
เปิดนะครับ เพิงดำแล้วก็
หนึ่งเหลืองจ้ะ
นี่นะครับ นี่นะครับอืม นะเห็ดละโงกมันก็ พี่อีกนะครับโอ้ย
โอ้อมเลยไอ้วิน
เป็นเหลืองๆอยู่เนี่ยมึง
พูด มึงแน่พูด
เป็นขาวๆนะครับเหมือนเบิดนะครับพุ่นนะ
พูดออม
พุ่น
อืม
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องพ่อออฟน้องหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับบานวินกับหนึ่งในสองที่ไรน้องหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันที่สิบเนาะจ้าตกกับวันอาทิตย์จ้าเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้ก็ขึ้นเขานะครับผมมาผู้สองตาดนะครับหลักๆวันนี้ก็สิมานำหาเห็ดมันปูสีชมพูนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
หลังจากเมื่อวานนี้ไป ผู้ไอ้ผู้จองบ้านน้องเมฆนะครับวันนี้มา ผู้สองตาดบ้านสังหอมตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปลุ้นกันเบิ่งนะครับสิได้สิมานบ่ครับมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ
ไปจ้า
มื้อนี้ก็ขึ้นมาฮอดหลังเขาตัวเลขกลมๆเลยนะครับ เจ็ดโมงสามสิบนาทีนะครับพอดี พอเฮ็ดดอกแรกเฮ็ดหยังน้องนึง
เฮ็ดเป็นเขาแค่เลยวิน
เพิ่งเขาแค่นะครับไปเบิ่งดอกเพิ่นครับ
ดอกแหลกแหกมานของเฮามานี่
ลักษณะดอกมันทองมันก็จะเป็นแนวนี้นะครับเพิ่งเขาแคน นี่นะครับ พอละ มันปู สีชมพูนะครับเพิ่นอื่นนะครับ
สีชมพูอ่อนเนาะ
แม่นเป็นมันปูใหญ่คือกัน มามื้อนี้เห็นแต่หอยหลายเลยได้น้องหนึ่ง
เห็นแต่ขา
นี่ครับ
จักสิปาดแล้วเลยจักสินุ่มขึ้นในวินเด้ แต่ว่าก็เลือกเอาคือเก่าเนาะ
แม่น ทางนั้นบนหนึ่ง
บอกกันกับเฮ็ดอยู่ไอ้วิน
พี่ ย้ายมาพี่เลยเด้อพี่ พี่
พี่คักแฮง
มาถึงพี่ก่อนก็ได้ เพิ่นสีคนละสีได้ครับกับอยู่ป่าย่างเมื่อวาน
ตัวนั้นเหลืองแห้งเนาะ
นี่ แต่ว่ากรอบ ซ้ำกันนะครับ
แต่ว่าน้องนึงว่า ตัวอยู่ป่าย่างกินบ่แห้งตัวตัวนี้เด้
ตัวนี้สิกินอยากมีกินเพิ่นเนี่ยนะครับเพิ่นเพิ่นสุกนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
บางคนก็ว่าหอมบางคนก็ว่าคิวครับ ย้ายไปพุ่นเด้อบาน
ดอกรุดอ่ะ
ผัดใส่กุ้งใส่ปลาหมึก
เทหมูเนาะ
แซ่บคือกันได้ครับนี่ หรือจะไปย่ำก็แซ่บคือกันครับ ผัดใส่ไข่คือ
แม่นจ้ะ
คลิปก่อนนี้พี่น้องเป็นพ่อแม่พี่น้องมันคอมเมนต์มาบอก ก็ขอบคุณนะครับมีเมนูไหนแน่ ที่แซ่บหรือว่าที่เฮ็ดง่ายพ่อพี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกได้นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ อาจจะช้าเนี่ยเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
บ่เกินสองสามมื้อครับก็ไล่ตอบเบิดทุกท่านนะครับก็อดใจท่า
พี่เอวิน
เห็นบ่ครับ
งานเดินสายได้นี่ <laughs> โอ้ยคุณน่ะ เอาเนาะ ถ้าพี่อีกพี่
มาลงหนึ่ง
มา
เมื่อวานก็ฝนตกอยู่ในนอนหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
คาดว่าสิฮอดอยู่ครับสำหรับผู้จองนะครับบรรน้องเมฆก็ได้ครับ
แต่ว่าทั้งน้องว่าเท่าที่เห็นนี่ซุ่มก็ผู้จองอยู่เนาะ
แม่นแต่ว่าอยู่นี่นี่ซุ่มกล้วยครับผู้สองตาด
มีวินจุ่มหนึ่งนี่
แต่ว่าฝนนั้นแห้งมาทางนาจรวยไปแล้วนะครับ แห้งไปทางอำเภอนาจรวยนั่นหนึ่งวาน
นี่
ส่วนเต็มทีเพิ่นครับ
ต้องรุ่นนี้เนาะไอ้วินเนาะ
รุ่นน้อยก็ได้อีกอันหนึ่งหนึ่ง
แม่นจะก็กุบกุบคือกันอยู่เนี่ยเนาะแต่ว่าตัวนี้เพิ่นเอิ่นบานแล้วเนาะไอ้วินเนาะ
จูมเพิ่น แม่น
ค่ะเท่านึงเก็บก่อนนั่นจูมจ้ะ มาไอ้วินมา
นะครับ
ทำการอีก อืม
เขาหน่วยนี่นี่เฮ็ดเกิดดนนะครับ หลากหลายชนิดน้ำนั่นหนึ่ง
จ้ะ
จะมาหอดเดียวนี้นั่นสิเหลือบ่เฮ็ดเผิงกับกำหรือว่าเฮ็ดเผิงช็อกโกแลต เขาเก็บมานี่สามสี่มื้อเลยเนาะ
แม่น
สิไหวแล้วนะครับ
เบิดเริ่มแล้วล่ะน้อง แต่มามื้อนั้นก็ยังได้บานแล้วเนาะ
แม่นเลยก็หาเบิ่งนะครับคันเหลือก็แสดงว่าเพิ่นออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป เฮ็ดแนวอื่นก็สิมีเฮ็ดเผิงเขาแค้นคือว่าหันแล้วนะครับ
แม่นป้าปลายกันเนาะ
เผิงแดงคาลายก็อาจสิมีอาจสิบ่หลายคือยามเพิ่น ระโงกแดงไปซั่นละยามนี่เนาะ
จ้ะ ตกใจเบิดหมดไต
ที่แน่ๆกันนี่แหละครับ เห็ดผึ่งทานผึ่งสีดำไปสั่นแล้วหนึ่งหนึ่งยาม
ผึ้งดำเนาะ
นี่ผู้จองก็จังเห็นอยู่เมื่อวานผึ่งหอมผึ่งเขาดง
นี่
นี่หนึ่งหนึ่งอยู่ไทยไปใหม่นี่ ดอกแน่นดีตัวนี้ อาจจะได้เก็บอยู่อีกหลายมือได้นี่นะหนึ่งเนาะ
แม่นแต่เพราะว่าดอกหน่อยเพิ่นก็มีอยู่เนาะ
แม่น
ขาอ้วนๆนี่เอา ดอกโลน
เก็บออกมา เป็นกอย พี่อีกนะครับโอ้ย
โอ้ออมเลยไอ้วิน
เป็นเหลืองๆอยู่เนี่ยมึง
พูด มึงแน่พูด
เป็นขาวๆนะครับ
พูดออม พูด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 น้องนึงเห็นออมหมดเลย
อ้อมไปพุ่นเลยเนาะพุ่น
ออมเลย
โอ้พุ่นนะครับ
ระวังเด้อระวัง
พายางไปเบิง พุ่น ทางพุ่นนะครับพี่เมียนเบิดนะครับพุ่นนะ พุ่น อ่ะไปเก็บกันก่อนนะครับ ไหลจะผิดไปก่อนนะครับ
พูดนี่พูดนี่มีสิทธิ์เหรอได้ไอ้วิน
มีสิเตรียมตามันตรงนี้
แม่น เอา
นี่เจ้าขึ้นห่างในนี่ราคา ขีดละเจ็ดแปดสิบนี่บ่อยู่ได้เนาะน้องหนึ่ง
แม่น เออหน่อยอยู่เอาตัวใหญ่เพิ่นผุดหลายอยู่
ไปพุ่นนะครับ
โอ้ย ได้หลอดใหม่เจ็บแล้วบัด
ดอกน้อยมันก็จงไว้อีกนะครับ
หนูไม่มาจังสิได้เก็บเนาะ
ไปฝากพี่ฝากน้องนี่ก็บ่คู่กันนะครับนี่ แต่กี้บ่เคยกินเพิ่นว่าทางนี้ เอาไปเฮ็ดกับข้าวแล้วติดใจนะน้องหนึ่ง
แล้วมีอีกบ่เพิ่นว่าบ่
<laughs> คล้ายๆกันกับเห็ดบดดินนะครับตะกี้ เพิ่งเข้าดงมื้อนี้นะครับแต่แรกๆก็บ่ค่อยฮู้หรอกทั่วไป
คุณเอาคุณเอา อืมงานเพิ่นได้ไหนพี่
ส่วนหนึ่งก็ก็สิหูกินนั่นก็จากแม่นะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
ปู่ย่าตายายนะครับแม่ยายผมนี่ก็เป็น นักเก็บเห็ดตัวยงด้วยกันนะครับแต่เพิ่น ไปได้มาของตะกี้นะครับ ก็สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นเห็ดป่าแต่ละชนิดเพราะว่า นี่พ่อแม่พี่น้องบางท่านเพิ่นถามว่าคือหูดีแต่เพิ่นว่าเนาะครับ
ถามผู้เฒ่านำละหน่อยวินเนาะ
แม่นก็ สืบทอดกันมาเพราะว่าในตำราเรียนนั่นก็บ่แน่นอนคือ ได้สัมผัสจริงนะครับ
ประสบการณ์เนาะ
การใช้ชีวิตอยู่น้ำป่าน้ำดงนี่เป็นจังไดแน่แนวใด สามารถ มาประกอบอาหารและก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ปีนึง
จักเมียบจักกิ่งเพิ่นละล่ะไอ้วินเด้อ
เดี๋ยวเอาทางพุ่นมาบ่
จ้ะ
หรือเอาทางใด
เอาทางไหนก็ได้เอาทางนี้ก่อนก็ได้ อุ้ยเป็นการเก็บเห็ดที่สุดยอดทาทาแน่นอนนี่
ถ้าเก็บบนนี้
ทาเก็บ เอาสองดอกนี่ละ
นี่นะครับท่านั่งเก็บ
บ่เป็นหยังเลยไอ้วินยันยันสุดดอกน้อยเพิ่น
นะครับดอก
ถ้าถือดอกน้อยเพิ่นเพิ่นก็สิ อันนั้นเนี่ยได้คันคนสูนเพิ่นเนาะ
หมูนี่บ่อยู่แถแล้วนึงนึง
เต็มแถไอ้วินหมู่นี่ เพราะว่าทางไหนนั่นดอกใหญ่แฮงเนาะ
แม่น อ้อมโพนทางพุ่นครับ นะครับ ช่างล้าง ชานี่เป็นตันดีแห้งนะครับ ข้างต้นเหมือด นะครับ
อุ้ย หัวซุบลงให้วินเลยนี่
ตาเดิมนะครับ
หาเดิมนี่อยู่กุกใหม่กุกเดิมอยู่จ้ะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้วินลงนึง
ยับลงไปพื้นบ้าน
เขาทาปันเหลือแล้วบัด
เต็มทีไปเนื้อ นะครับเบิ่งไกลเลย พี่น้องก็ขึ้นมาหลายเลยมื้อนี้เนาะ
ได้อยู่แล้วมันได้ยินเสียง
ฟังเสียงครับ มีทั้งกลุ่มหาเห็ดขายมีทั้งกลุ่มครีเอเตอร์แล้วครับช่วงนี้เนาะ เห็ดก็เริ่มอึดแน่ครับก็ ย่างเขาลูกนี่ละทนทานก็ผู้บกเพิ่นเด้อหนึ่งหนึ่งหนึ่งฝากกันไป
ผู้โบกอะไรสิคักแห้งไอ้พี่
ผู้บกคำบากเพิ่นเนาะ
ทางก็สิคักได้หนึ่งหนึ่งบาท เนาะ
คนบ่ค่อยดีทางก็สิบ่ปานใดดอก
อุ้ยอยู่บ่งหวยลูกอย่าว่าท้อไอ้วินเลยดีบ่ดีก็ได้
ก็สิมีหอยกันอยู่นะครับ
นึงว่าเมื่อนรวยๆเลย
ลงห้องน้อยๆแน่ๆไปเป็นสิบพุ่นเด้อครับ ฝนตกแห้งก็ได้ห้ามรถมาจังเลยครับไปน้ำหมู่กับพวกเนี่ยแต่ไปสองคนได้นั่งถ่ายน้ำบกก่อนนะครับน้ำป่า
มาบ่ได้แล้วไอ้วินนี่ เป็นเส้นเป็นทางไปเลยเนาะ
หาเห็ด หาเห็ดหาเห็ดนี่ก็ลำบากขนาดนี้ครับจะสิได้นะน้องหนึ่ง
นี่จ้ะ เอาทางไหนก่อน
พี่ได้น้องหนึ่งพี่
นี่นี่ก็แม่นตัวนี้ไอ้วินนี่
พี่มา จังพี่ก่อนก็ได้
จ้ะ
มาพอเนี่ยนี่ก็ม้วนไปนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเพราะว่ามันเป็นหมู่ใหญ่เนาะ
แม่น
เอา
ขึ้นมาก็คุ้มค่านะครับ บางจากยามเบียกยามงานก็วิธีดังเดิมก็แนวนี้แหล้วนะน้องหนึ่งอยู่บ้านนอกตะกี้เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าสมัยก็สิหลายท่านก็ไปเหตุการณ์เหตุงาน ในเมืองใหญ่ใน กรุงเทพกรุงไทยก็สิคิดเห็นอยู่ดอกครับเนาะเคยมาเนาะ
แม่น
ก็เบิ่งเรื่องเล่า
นี่ไอ้วิน
นำมาวินวินกับน้องหนึ่งไปนะครับ มีโอกาสมีเวลาว่างวันหยุดคือช่วงนี้ที่หยุดยาวนี่สี่มื้อนี่เนาะ
จ้ะ
ก็มาครับ เที่ยวเล่นบ้านก็น่าหาเห็ดว่าซั่น มาสาดแบตนะครับ หาเบิ่งเห็ดเผิงดำนำอยู่ว่าน้องหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เอานี่แล้วก็ในวิน เอาตัวเป็นลายนี่แหละ
เก็บไปเรื่อยๆอีกเด้อบัด
นี่ดิ จุ่มเลย
เดี๋ยวจะไปเคลียร์มองขา
จ้ะ
มองเพิ่นหลายๆเลยอืมนะครับอืม
ได้
นมเลยน้องหนึ่ง
ใจเย็นๆนะวินใจเย็นดอกมันแตกไปเลย
บายมาขันหอดบายหอดสวยมาเนี่ยจักหน่อยยานฝน
นั่นเห็นบ่ล่ะ
ยานมีเลยบ่มาจักเถื่อมาพอจะแสดนี่
ให้เพิ่นมาเนี่ยเฮ็ดต้องการฝนนี่
ถ้าเมื่อวานนี่แห้งเติบอยู่นะครับ สังเกตวิ่งจากพื้นดิน
แห้งได้มาหมดนั้นเนาะ
อืม
ตัวนี้บ่ได้
เริ่มไปพอดี
มันซ้ายเข้าไปเลยสิเลยวิน
อยู่ในใบใหม่ในผีกันย่างอีกได้ครับเดี๋ยวจะเขี่ยฐานนิดนึงเก็บซึมนั้นออกมาเด้
นี่ จ้ะ
เขี่ยฐานแล้วก็แนวนี้นะครับ
เมียนเลยบ่วิน
เนียนเลย เขี่ยพื้นที่เขี่ยยังเปิดใบใหม่ออกหายน้ำนะครับ คนนี้เก็บจึงสิรวดเร็ว ตัวนี้ถือศูนย์บ่
โอ้แม่นได้วินตอนนั้นเพิ่นแห้ง ฝนกำลังลงมาโหยอยู่เลยมันบ่แตก
เก็บจนเมาวันนึง
เมาอยู่ดีเลยวินผู้ใดพิษกินนี่เมาแท้ทีนี่
<laughs> แต่สูบแล้วมันแสบแท้เลย
มื้อแรกนี้เมนูผัดกุ้ง
ผัดใส่กุ้งบ่
แม่น
ผัดใส่เบิดนะครับ แต่ก็ให้สุกๆเนาะตรงนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ทุกอย่างเพื่อ แม่นบางชนิดเพิ่นกินสดได้ก็ ขาเสือไปนำนะครับเพราะว่าเสือในป่าก็จักสิเสือหยังแน่เนาะ
อืม
นี่ทุกชนิดนะครับ เก็บไปเรื่อยๆบ้าน
จ้ะ
หาเขี่ยมองไว้ให้อีกก่อนพี่เด็ดทางในพี่อีกพี่
เดี๋ยวน้องเนื้อในไต่ใหม่ก็
ได้เลยนี่
หลีแฮะ หลายอยู่หางหลี
นี่นะครับมองลักษณะเพิ่น
ใหม่ก็ออกบ่ได้ใหญ่แฮะ
จะมีเครือเครืองเอาเก็บพี่ซะนะ
ไต่ใหม่จังไปเอาที่หลังเนาะ
แม่นตัวนี้สีครีมนะครับมีครีมมีขาวมีชมพูเนาะ
หลายสีอยู่เด้เฮ็ดอันนี้ก็ได้
มีเหลือง อันที่ขายกันก็มีได้ครับเดี๋ยวผมจะฉันพอจะถ่ายเบิ่งอยู่เพิ่นเกิดน้ำต่อ
ดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่น
ไปให้วินน้องสิเก็บเอาคนไต่ใหม่
เอ๊ะนี่เลย นะครับ โทนเดียว
โพนเดียวเต็มตา ตัดสู้ดอกหน่อยก็โทษโทษขออภัยเด้อจ้ะ
เปิดมาปีอีกเรื่องนึง เปิดไปให้ทาแล้ว เลี้ยงเป็นสาย ยายไปเป็นเห็ดมันปูใหญ่เลย เอาลุมไปก่อนว่าพี่ ยังไรกันไปถึง
ผู้เก็บเก็บเลี้ยงเลยเด้นี่
<laughs>
เอาเอามาทั้งปีบัดนี้
นะครับ เลี้ยงเป็นตับไปเลย
เป็นเฮ็ดวินเป็นเฮ็ด
เป็นเห็ดคือเก่าตรงนึง
แมน
ตับเห็ดอยู่หม่องใด
บ่หนูเด้อบ่เห็นจักเที่ย
<laughs> เห็ดนี่มีตับบ่ตรงนึง เป็นเป็นพืชที่ เป็นสิ่งมีชีวิตอยู่นะครับแต่บ่มีจิตวิญญาณนี่ เพิ่นก็เลย เป็นต้นไม้ต้นหญ้าไปนะครับเป็นเห็ดป่าไป
โอ้ย เก็บเห็ดจนเจ็บแอว
ผลเดียวเลยครับ
มามามาสีสวยๆนี่
อ๋อ ลูกออก แน่นอนแล้วบ่น้องหนึ่ง
งามเลยจ้ะ
เปิดนะครับ เห็ดระโงกแดง
อืมลงไข่เลย
ไข่เสกอยู่บ้าง
โอ้ประสิทธิ์เลยวิน
สีแดงนี่บ่มีงากน่าจะเก่า เช็คเบิ่งจังหน่อยก็ได้น้องหนึ่ง
โอ้ยปลอดภัย
หน่อยใหญ่
เสกมัน เสกดูหลายบัดนี้ขี้ดินเขาไปอยู่ไหนได้นี่
แง่บ่น้องหนึ่ง
มวนแต่ได้บัดยามหลัง
ไก่พ่นลงมาก็สิอันนี้แหละครับ
ตัวนี้หักไม่หัดเพิ่น
นะเห็ดระโงกแดงแล้วก็ มองเดียวกันนี่แหละครับ ขึ้นมาเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มัก เก็บเห็ดนี่นะน้องหนึ่ง ถึงภูสองตาดนี่ครับ
อุ้ยอุ้ย มันบ่ฝ่าลายเหลือมหล่นเลยวิน
เก็บไปก่อนก็หลายหมองนี่นะน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะพี่น้องเพิ่นขึ้นมาก่อนเนาะ
นี่
บ่เป็นหยังพี่ เอาตัวเหลือนี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ออกหน่อยเนาะ
เหลือ เหลือหลายเลยครับ
เพิ่นออกหลายอยู่ ปุ๊ดอกใหญ่เพิ่นทั้งคนได้วินเห็นบ่ ปุ๊
คนมาตรงนี้
เห็น
นะครับ ให้ได้ดอกรุ่นนี้เบิดนี่เนาะ
นี่ ต้องรุ่นนี้ แต่ว่าเห็นเจนกายว่าใหญ่กูนี่ก็สิ มีแมงเนี่ยมาจ่อมันน้อยๆวินนะ
แม่นภูไปนำนะครับ
จะให้เนาะบาด โอ้ย
เดี๋ยวออกมาตัดขาทีเดียวเลยหนึ่งหนึ่งเลี่ยงขาเลย
ตัวนี้มันปูแบบอยู่คำเต็นหน่อยวินเนาะ
แม่นเหลืองใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับขึ้นมาถึงโพนพี่นะครับ ดอกใหญ่ดีนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นะครับ ทางนี้
ข้าวเคนจ้ะ
ก็แคนอีกนะครับมัน มันก็
มันปูจ้ะมันป
ปูใหญ่เหมือนเดิมครับ
มันปูเน้นๆมาเนี่ย
เห็นมันปูขาวก็บดาเกียรติได้นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
น้องหนึ่งมาพี่
จ้ะ
งามงาม ตาจองเฮาไก่สิคือแล้วปะ
คืออยู่วินไกลล่ะ
เต็มจองตาก็สิพาลง
เขาดงเลยพี่นะ
แข็งดีบ่น้องหนึ่ง
น่ะ
แข็งดีนะครับ
นี่อีกดอกหนึง
ก็บ่ได้มีแต่เห็ดแนวเดียวนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ก็มีหลายชนิดอยู่ครับมัน ใส่ตาตัวนี้ น้องหนึ่ง
ข้าวแคนจ้า
โอ้งามแฮง
สวยงามดอกนี้ ตัวนี้ผึ้งดำจ้ะ
กำลังเห็นนะครับหรือว่าเพิ่งทานเพิ่งดำแล้วก็
หนึ่งเหลืองจ้ะ ตัวนี้ทั้งผู้
หนึ่งปิดไปนี่ ใส่หน่อยสักนิด ละโงกแล้วก็
เขาแย่นจ้ะ โอ้ย
มันปูกหลายเลยนะครับผมหักบ่ค่อยได้ถ่ายเบิดสุดช็อตนะครับ หาเห็ดแนวอื่นให้พ่อพี่น้องเบิ่งนำ เห็นบ่น้องหนึ่ง
งามเลยนะ
เงาเป็นกออยู่ไป มองหนึ่งนั้นบ่ได้ถ่ายเบิ่งแห้งจังนั่นน้องหนึ่ง
อืมจ้ะ
แต่ว่ามีคนลงไปแล้วครับ
แต่ว่าเพิ่น ดอกอะตัวได้หน่อยก็จงเลยเนาะ
แม่น หนึ่งหนึ่งเอาใหม่มาเคลียร์ให้พ่อพี่น้องเบิ่งแหน่
เชียวมันปูได้นี่
นี่ ตัวนี้บ่แม่นเด้อครับนี่ทางใต้มันจะเป็นคือเห็ดเผิงนี่ครับนี่ ก็บ่เคยกินคือกันนะครับนี่เป็นเหลืองๆ ก็สิมีอีกแบบหนึ่งนะครับเพิ่นสิคล้ายๆ เห็นมันปูกันแต่ว่าเพิ่นสิบางๆเหลืองๆนะครับ ตัวนี้เลยน้องหนึ่ง
ผึ้งแดงคามจ้ะ
แม่นอยู่บ่
แม่นนั่นดิ
ปูนะครับ พ่อแม่พี่น้องมีคนมาได้ครับเพิ่นกำลังย่างลงพุ่นนะครับ เห็นตะลังไวๆเสือสีฟ้าๆเทิงโดงกะลายอยู่นะครับมื้อนี้ เอาละนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็เวลา สิบโมงสามสิบแปดนาทีแล้วนะครับ ก็ หอดทางลงแล้วนะครับก็พ่อได้อยู่ได้กินอยู่นะครับมื้อนี้ สำหรับการขึ้นมาภูสองตาดบ้านสังหอมตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กลับจากศูนย์จากกันนี้ก็คือสิฮอดบ้านฮอดซ่องแล้วนะครับผม ก็แค่ในเบิ่งได้มาเยี่ยมยามในคลิปก็ ก็อยู่ดีมีแห้งทุกท่านนะครับผมมาอยู่บ้านอยู่ซองอยู่ด้วยความอบอุ่นลมเย็นนะครับ บ้านวินก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ มาไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกันเลยนะครับผม จะได้สิมานสำใดนะครับมื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่นะครับ นะครับหนึ่งหนึ่งก็มานั่งถ่ายพี่เป็นจังได๋หนึ่งหนึ่งมื้อนี้
มื้อนี้ก็หมานเฮ็ดหลายชนิดอยู่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นโดยเฉพาะเฮ็ดมันปูใหญ่นะครับโพ่นเดียวนะครับ
คนเดียวเต็มตาขาดเลยเนาะ
ขึ้นมาหอดขึ้นมาหอดกับพี่นะครับเต็มตาจะได้เลยมันปูนะครับผมพุ่นนะ
มีมันตัวนี้มันปูอีกอันหนึ่งนะไอ้วิน
นี่นะครับมี
สองชนิดเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่นครับก็เรียก
ตัวนี้แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเพิ่นเอิ้นเฮ็ดดอกบือเนาะ
แม่นนะครับ
แต่ว่าตัวนี้มันปูแท้จ้ะนี่
บ้านนี้ก็จะมีเห็ดระโงก
เห็ดละโงก เห็ดปวกเนี่ยน้องหนึ่งจิ้มมาเลยวินย่างมาขางทางมันอยู่ไกลกันตัวนี้ก็เพิ่งข้ามเนาะ ตัวนี้เพิ่งเขาแค่แล้วก็เพิ่งดำเนาะไอ้วินเนาะเพิ่งเขาดงก็ได้อยู่สองดอกเนาะ
แม่นนะครับก็หลากหลายชนิดอยู่นะครับมื้อนี้ก็หาเลือกสรรเอาคือบานวินบอกนะครับกับน้องหนึ่งบอกแล้วนะครับ
แม่นจ้ะ
เห็ดแต่ละอย่างนั้นหลากหลายชนิดนะครับผมก็ถือว่าคักเนาะน้องหนึ่งในช่วงนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็สิส่วนมากก็สิเป็นเห็ดมันปูนี่แหละครับออกหลายช่วงนี้เนาะ
จ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวินกับพาพี่น้องเขาป่าหาเห็ดก็ถือว่าสุดยอดความหมานอยู่นะจ๊ะได้สองตาเขาเลยนะจ๊ะนอกกับพาพี่น้องลงเมื่อหาโมงกว่านะจ๊ะมื้อนี้ก็ฟุกกับหมานอยู่จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ๊ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าด้วยจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับการขึ้นเขาเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ผ่านไปได้ดีนะครับแถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับผม มาตำเอามาฟูกมาพอเอาคือผมว่าแล้วนะครับ ผมหมู่ใหญ่ๆนะครับโพนเดียวในเป็นกระตาแล้วก็เห็ดระโงก เหลืองแดงนำนะครับเห็ดหลายชนิดขึ้นหนึ่งบอกไปนะครับ ผม ก่อนจากกันนี้นะครับ ผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก่อนจากกันทุกมื้อนะครับ ผมก็สิขออำนวยอวยชัย ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมาน อย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ ไปครับบัน หนึ่งยางลงก่อนละพุ่นนะครับ